ถ้าต่อมีเงิน 5,000 บาทต่อจะซื้อมือถือรุ่นอะไรให้พ่อกับแม่
samsung ครับ
ทำไมอ่ะ
มันสบายใจในบริการหลังการขายครับ
เย็ดเค อัดครับถ้าเกิดเรามีเงินสัก500,000อัดจะซื้ออะไรให้ฝากแฟนดิ
เฮ้ย
5,000 5,000ซื้ออะไรฝากพ่อแม่ดิ
คิดว่า samsung เหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ผมคิดเหมือนต่อนะผู้ใหญ่เขาห่วงพวกศูนย์บริการอะไรเงี้ย
เอ้ยไม่ได้พูดงี้ได้ไงโอ้โหแฟนคลับมี่ก็ลุมกระทืบเราแน่เลยโอ้โหเนี่ยครับดูไว้ครับแฟนคลับมี่ดูไว้ดูไว้ดูไว้ มากระทืบได้ ก็คือ
ช่องเกมจ๋าครับ
เฮ้ย เหี้ยนู่นโดนอ้างชื่อจนเกิดประเด็นมาเยอะแล้วน้องมอสถ้าเกิดว่ามอสมีตังค์5,000มอสจะซื้อยี่ห้ออะไรฝากคุณพ่อคุณแม่สุดยอดมากอ่ะต่อไปนะ
สั่งกล่องสุ่มพิมพ์และพายครับแล้วก็ไปลุ้น iPhone 13
อ๋อเหี้ยนี่คิดต่างว่ะไอ้เหี้ยคิดต่าง
เรื่องของกูนะใส่อะไรก็ได้นะ
แต่ของกลุ่มมิลลิพายมันขายเท่าไหร่อ่ะ100,000ว่าให้งบ 5,000 อีก 95,000 คือกู้นอกระบบ
oppo ครับ
อ่ะโอเคอันนี้มอสเลือก oppo
ครับ
โอเค oppo ได้ไหมเฮ้ย โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ดูความภูมิฐานชีวิตเขาก่อนนี่
อันนี้ทะเลญี่ปุ่น
อ่ะ
นี่
อันนี้อะไร
นี่บางแสนสี
สีแม่งโคตรดิฟของนัดถ้าเกิดเรามีงบ 5,000 บาทนัดจะซื้อยี่ห้ออะไรให้กับพ่อแม่นัด
samsung แหละ
โอ้โห samsung 3 ใน 4 แล้วนะเว้ย
ไม่ไงเพราะว่า samsung มันเป็นแบรนด์ใหญ่ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วมันอยู่มานาน
เออ
เขาก็เชื่อถือมากกว่าไง
เออว่ะนัดพูดมีเหตุผลว่ะ
samsung เนี่ยมันถึกทน มันก็น่าจะพังช้ากว่าพวกแบรนด์จีน
คือพ่อแม่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้ว
ส่งสติ๊กเกอร์แล้วก็ช้อปปิ้ง
อ๋อ อันนี้บ้านนัดนะ <laughs> โกเป็นไงบ้างเด็ดไหม คำถามเปลี่ยนดิสวัสดีครับทางนี้ จะเล่นอย่างนี้ทุกวันไม่ได้นะลูก
นี่เลย
อะไรวะ
vivo Y15s
เฮ้ยทำไมโอ้โหมันเปิดพอดีเลยเว้ย
ว่าผมไม่รู้ไง
อ๋อ
ผมก็เลยหาเอานี่ไงอันนี้เลยที่พี่จะบอกว่าพ่อแม่ใช้อะไรผมใช้อันนี้แหละ
เราเอาไม่เหี้ยกูไม่ทันได้ถามอะไรมันพูดทั้งหมดแล้วถ้าเกิดเราจะซื้อมือถือให้กับพ่อแม่ 5,000 บาทเราจะเลือก vivo
ไม่ซื้อครับไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์เราพาเด็กไปออฟไปอะไรอ่ะเอา
ถามคนนู้นเลย
เฮ้ย
เสื้อฟ้าหนู
เฮ้ย
ไม่พูดกับคนเจ้าชู้
เฮ้ยไหนสรุปแล้วของมึงเลือกอะไรเนี่ย
ผมเลือก vivo
โอเคเอาแค่ยี่ห้อก็พอเพราะเวลาไปถึงหน้าร้านเดี๋ยวเราก็จิ้มเด็กอยู่แล้วนี่ สุดท้ายมาที่มึงละเดี๋ยวมึงก็ไปถ่ายกับกู
vivo ครับ
ทำไมอ่ะ
อยู่มา7 ปีแล้วยังไม่ออกเลยครับ
เฮ้ยมึงพูดถึงอะไร
หมายถึง vivo
อ๋อเฮ้ย
ไม่เกี่ยว
นัดขึ้นเลยคนนี้นะคนนี้ รถมารับให้ทุกคน
หมายถึงว่า vivo ตอนที่ซื้อ vivo Y53 มาใช้เองอ่ะตั้งแต่ปี2จนตอนนี้ให้แม่ใช้ก็ยังไม่พังเลย
คือต้องรวมเวลาที่แบงค์ติดโปรด้วยแล้วก็แบบเรียนไม่จบด้วยติดเมียด้วย
ไม่ดีแล้ว
คนไหน
เฮ้ย
มีคนเดียวไอ้อย่างหนึ่งศูนย์บริการมันก็ไม่ได้แพ้ samsung
เฮ้ย
เผื่อซ่อมเร็วกว่า
เฮ้ย
อะไรเยอะกว่าเพราะว่าไม่ค่อยออกรุ่นใหม่
เอา
แล้วจานหายไปไหนแล้ว
จัน เอ้าก็มาดี
อ๋อไอโฟนนะ
ก๊อปดูไว้ก๊อปดูไว้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มันล้อเลียน
I wanna take you
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
กูไม่ให้มึงตั้งตัวหรอก
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้มาเจอกับคอนเทนต์อะไรแบงค์
วันนี้เราจะมาแนะนำมือถืองบ 6,000 บาทที่ใช้สำหรับการใช้ทั่วไปนะฮะ
ครับ
ประตูปิดไม่สนิทเลยไม่ตั้งตัวจริงๆฮะ
ไอ้เหี้ยเสร็จปุ๊บออกมาเจอเลย
<laughs> สำหรับการใช้งานทั่วไปเน้นแบตอึดจอใหญ่ใช้งานได้ยาวๆ
ครับ
2-3 วัน
หัวข้อที่เราทำวันนี้คือเน้นซื้อให้คุณพ่อคุณแม่
พ่อแม่ใคร
ช่วงพ่อแม่มึงกับพ่อแม่กูนั่นแหละ
โอเค
ส่วนใหญ่นะถ้าเกิดว่าซื้อให้พ่อแม่ใช้เนี่ยอันดับแรกที่เราจะต้องมองคือ
<laughs> ครับ
branding กับศูนย์บริการ
ใช่
พ่อแม่เราเนี่ยไม่ได้เล่น RoV PUBG อยู่แล้ว
ครับ
พ่อกูดูแต่ line กับดูแต่เว็บหนังอะไรก็ไม่รู้
อ้าวมีเสียงไหม
มี
มีเสียง
<laughs> แต่ส่วนใหญ่พ่อจะปิดเสียง
อ้าว
พ่อไม่อยากให้รบกวนคนอื่นนะ
เปล่ารอบคอบ
ลองดูไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกัน
ได้ครับ
เมื่อเช้าเราได้ถามทีมงานไป ว่าแบบเอ้ยถ้ามีงบ 5,000 ทีมงานกูแซบเนี่ยนะครับที่อยู่ในออฟฟิศตอนนี้นะเลือกอะไรกันบ้างส่วนใหญ่ก็เลือก
ครับ
Samsung
ใช่
รองมาก็เป็น vivo นะครับรองมาก็เป็น
vivo ครับ oppo
oppo ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่แปลกที่เขาจะไม่เลือกพวกสมาร์ทโฟนที่เน้นเล่นเกมเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้เล่นเกมแล้วก็สมาร์ทโฟนที่เน้นเล่นเกมส่วนใหญ่เนี่ย after service ก็ต่ำกว่า
อ่ะ
อันนี้ก็ต้องว่ากันไว้นะครับ
ครับ
คลิปนี้ทำเพราะว่ามีผู้ชมในไลฟ์เว้ยผมจะซื้อฝากพ่อฝากแม่เอาแบรนด์ไหนก่อนดีเอาแบรนด์ที่ทีมงานเรา request มาก่อนดีกว่าเนาะ
เยอะสุด
Samsung
ครับผม
ถ้าถูกสุดที่เราหยิบมาเป็นรุ่นอะไรครับแบงค์
Samsung Galaxy A03s
ราคาเท่าไหร่แบงค์
ราคาเนี่ย 4,299 บาท
4,000 นิดๆก็ได้แล้วอ่ะ
มาดูสเปคก่อนดีกว่า
เป็นไงครับ
หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.5 คุณจำเลขไว้ดีๆนะครับ 6.5 มีให้เจออีกแน่นอน ความละเอียดเป็น HD Plus นะครับผม
ครับผม
CPU เนี่ยเป็น Helio P35 นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 4 ROM 64 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 15 วัตต์
สิ่งที่คุณได้กลับไปนะครับ1และจอใหญ่
ครับ
2แบรนด์ Samsung
ครับ
3 แรมกับ ROM เยอะมาก
ใช่
4คือแบตเตอรี่เนี่ยถ้าสำหรับ Samsung นะ 5,000 นี่ถือว่าอึดมาก
ใช่
ราคา 4,000 กว่าบาทสำหรับผมซื้อได้
ครับ
ตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำถ้าจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ที่แบบไม่ได้ใช้อะไรเยอะเน้นตอบ line เน้น Facebook ดูหนังเหมือนพ่อผมอะไรเงี้ยได้แต่ขอให้ปิดเสียงด้วยแล้วกัน
ครับ ดูหนังอะไรคิดดีไม่ได้เลย ถัดไป Samsung Galaxy A12
ครับ
ตัวใหม่นะครับ อย่าไปซื้อตัวเก่า
ตัวเก่านี่คือไม่แนะนำ
ใช่
เอา model year 2021 สเปคเป็นไงบ้างครับแบงค์
หน้าจอเนี่ยเป็น IPS นะครับ ขนาดหน้าจอ 6.52 นิ้ว
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ความละเอียดเป็น HD Plus เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย CPU เป็น Exynos 850 RAM 4 แต่ว่า ROM เนี่ย 128 โหแบตเตอรี่
โอ้เยอะ
5,000 พร้อมด้วย fast charge 15 วัตต์ในราคา 5,299 บาท
ถ้ามีงบประมาณจากตัวที่แล้วเพิ่มอีก
ใช่
1,000 บาทสิ่งที่คุณได้กลับมาคือจอใหญ่กว่าเดิม
นิดนึง
storage เยอะกว่าเดิมแต่ว่าพ่อแม่ผมนี่คือผมซื้อมือถือให้พ่อแม่ผมนะ64 กิกพอแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเหลือเฟือหรือว่าพ่อแม่เราทำงานจริงจังด้วย128ก็น่าจะอุ่นใจ
ครับผม ครับเป็นอสมอะไรงี้
นะครับ
ต้องถ่ายวิดีโอไปเที่ยวเชียงใหม่พันกว่ารูปอะไรเงี้ย
เอา อสมไปเที่ยวเชียงใหม่ไม่ได้
อันนี้แม่กู
เอา รุ่นถัดไปครับแบงค์
Samsung Galaxy M32 นะครับ โมเดลเป็น 4G เนาะ ตอนนี้เนี่ยหน้าจอ Super AMOLED
ลื่นเลย
ลื่นเลยนะครับ
สุดยอดเลย
ซื้อไปดูหนังหรือว่าดู YouTube เนี่ยฟินเฟอร์แน่นอน
ครับผม
นะครับขนาดหน้าจอ 6.4 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus
โอ้
Refresh Rate 90 Hz
โอ้ยเหี้ย
CPU Helio G80
โอ้โห
ตัวที่หยิบมา RAM 8 ROM 128 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 25 วัตต์ ในราคา 6,990 บาท อันนี้เกินมานิดหน่อย
ก็คือเต็ม max ของ 6,000 เลย แต่ว่าสิ่งที่คุณได้ไปคืออะไรได้จอที่ดีมาก
Super AMOLED
แล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่คนไหนแบบว่าชอบจอลื่นๆ จอ 90 นี่คือเป็น AMOLED ด้วยคือแบบโอ้โหทัดทีไปดาวอังคารเลยนะ
ใช่ครับ
ความ smooth เนียนตาเนี่ยต่างกันเยอะ ก็รอช่วง 12 12 อย่างช่วงเนี้ยซื้อได้นะครับก็ตามนี้เนาะถัดไปครับแบงค์
Samsung Galaxy A22 นะครับผมตอนนี้เนี่ยหน้าจอเป็น
ครับผม
Super AMOLED เหมือนกัน ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.4 นิ้ว
ครับ
แต่ว่าความละเอียดได้แค่ HD Plus
Panel เป็น AMOLED ไหม
Panel เป็น Super AMOLED แต่ว่าตัว refresh rate เนี่ย 90 Hz เหมือนกันนะครับ ตัว CPU เหมือนกัน Helio G80 นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 6 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ย 5,000 พร้อมด้วย Fast Charge 15 วัตต์
ถ้าใครไม่ได้ใช้จอ Full HD ก็เอาตัวนี้ก็ได้
ครับ
แต่ผมแนะนำนะ
เอา Full HD
เอา Full HD จบกว่า
ใช่
คือมันความฟินเนี่ย HD กับ Full HD เนี่ยต่างกันเยอะ จอที่เป็น Full HD เนี่ยมันจะไม่เคืองตาง่าย เป็นเจ้ามือหวย
อ่ะ
ลูกค้าเขียนเลขเขียนอะไรมาโอ้โหจดผิดนี่จบเลยนะ
ใช่ครับ
เออหวยอะไรวะ
หวยอะไร 80 บาท
เออเอา
หวยคำชะโนด
ขายเท่าไหร่เนาะ พูดดังๆ80นะ
ถ้าเกิดว่าคุณมีงบประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาท
ครับผม
บวกลบนิดหน่อย 4 รุ่นนี้น่าซื้อ
พ่อแม่ happy อ่ะบอก
พ่อแม่ happy นะครับแบรนด์ถัดไปครับ
realme ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
realme เนี่ยหยิบมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับถ้าจำไม่ผิด
ครับ
เริ่มตั้งแต่ตัวที่ราคาถูกสุดก่อนเลย
ครับผม
realme Narzo 50i
อันนี้เพิ่งออกเลย
ใช่ครับผม
ราคาจักบาทแบงค์
ตอนนี้เนี่ยเหลือ 3,699 บาท
สเปคเป็นยังไงครับแบงค์
หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว
โอ้โหหน้าจอที่คุ้นเคย
ครับ ความละเอียดเป็น HD Plus
rate ราคานี้ส่วนใหญ่นะ ถ้าต่ำกว่า 4,000 HD หมดเลย
ใช่ครับ CPU เนี่ยเป็น Unisoc Octa Core นะฮะ
ครับผม
ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 4 ROM 64 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 ไม่มี fast charge มีแต่ reverse charge ใช้เป็น power bank ได้ครับผม
แต่คือใช้ค่อนข้างยาก เพราะว่าพอร์ตการเชื่อมต่อเขายังเป็น
ยาก
micro USB อยู่
ใช่ครับ แต่ราคานี้
3,000 เท่าไหร่
3,699
3,700อ่ะกลมๆให้
ถูกสุดแล้วที่หยิบมา
โหอันนี้ตัวเนี้ยผมกับแบงค์เคยเล่นแล้ว เล่นเกมก็พอได้ เล่นใช้งานทั่วไปก็พอได้
เล่นเกมดีเลย
แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะเป็นมือถือที่ไม่เร็วนะ แจ้งก่อน ถ้าเกิดว่าใครที่แบบพ่อแม่แบบหูสลับแอปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ
มีความเป็นวัยรุ่นหน่อยเนี่ยตัวนี้ผมไม่แนะนำ
ครับ
รุ่นถัดไปครับแบงค์
realme C21 ครับผม
ตัวนี้แม่งอยู่มานานมาก
เออ
เป็นยังไงบ้างครับแบงค์
หน้าจอเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว
อีกแล้ว
จำเอาไว้นะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยเป็น HD Plus เหมือนเดิม
ครับผม
นะครับ CPU เนี่ยเป็น Helio G35 ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 3 ROM 32 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย Fast Charge 10 วัตต์ อย่าเรียก Fast Charge เลยครับ
ก็ 10 วัตต์นั่นแหละ
<laughs> ครับผมได้ด้วยราคา 3,499 บาท
เฮ้ยโอเคอยู่นะ
พอไปกินได้อะ
ตัวตะเกีย Narzo เนี่ยมันแลดูเหมือนว่าแบบเฮ้ยแรมเยอะกว่า
อืม
น่าจะเร็วกว่าแต่การใช้งานจริงเนี่ยผมอยากจะบอกว่า
ครับ
C21 เร็วกว่า
ใช่ครับ
หลาย ๆ แอปพลิเคชันที่เราเล่นมาเนี่ยมันเสถียรกว่า Unisoc แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับนี่โดยส่วนตัวนะ หน้าจออะไรก็เหมือนกันดีไซน์คล้าย ๆ กันเลยนะสองรุ่นนี้
ใช่ จริง แต่ว่ารุ่นต่อไปที่ผมจะพูดเนี่ย ดีไซน์คล้ายกว่านี้
อ่ะยังไงครับ
ต่างกันแค่แรม
อ่ะ
spoil เลย realme C11
ครับผมเป็นไงบ้าง
รุ่นโอ้โห รุ่นนี้นะครับ สเปคเนี่ยลอกมาจากรุ่นเมื่อกี้เลย เป็นหน้าจอเป็น
อ่ะ
IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว ความละเอียดเป็น
ครับผม
HD Plus Helio G35 เหมือนกันต่างกันตรงที่แรมนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยให้แรมมา 2 ROM 32 นะครับ
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่เท่ากัน 5,000 fast charge 10 วัตต์เท่ากัน แต่ว่าราคาเนี่ยต่างกันเยอะเลย ตัวนี้เนี่ย 3,499 บาทติ๊ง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 ต่ำสุดแล้ว
โอ้โห อ่ะตะกี้มึงบอกตัวตะกี้ตามสุด
<laughs> ตอนนี้ต่ำสุดกว่า
เอากลมๆให้ก็คือ 3,500 ผมจะแนะนำนะถ้าเป็นไปได้
3,500 ถ้าเป็นผม
เพิ่มเงินไปเอา Narzo 50i
อืม
1ละความสดใหม่คุณได้มากกว่า
ครับ
2 คือแรมรอมคุณได้เยอะกว่า
ใช่
นะครับแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ผมได้ลองใช้งานมาเนี่ยผมชอบ Narzo 50i มากกว่า
Narzo แบตอึดกว่าด้วย
ใช่นะครับแม้ว่า
ครับผม
CPU มันจะไม่ใช่แบบ mainstream
อ่า
Unisoc อะไร Unisoc แต่คือถ้าใช้งาน
เออ
overall เนี่ยนะครับกับสเปคกับราคาที่คุณได้ Narzo 50i ตอบโจทย์กว่า
ใช่
rate ราคา 3-4 พันโหมึงจะไปคาดหวังให้แบบ
ลื่นปื๊ดกึดกัด
Snapdragon 888 เลยมั้ง
บอมี่บอมี่
แรม8ได้ไหมพี่ 5,000 ซื้อฝากพ่อ
<laughs> เออ ไม่ได้
ถ้าเป็น realme แบงค์ชอบรุ่นไหนที่สุดเท่าที่เอามา
<laughs> realme Narzo ครับ
อันนี้คิดเหมือนกัน ผมว่า realme Narzo ค่อนข้างคุ้มละ
ใช่
ถัดไปครับแบงค์
แบรนด์ vivo สมาร์ทโฟนครับผม
นี่นะครับอันนี้เป็นแบรนด์เบอร์ 2 ที่ทีมงานเราเลือก มีรุ่นอะไรบ้างแบงค์ที่เราหยิบมาในวันนี้
เริ่มกันที่ vivo Y15s ที่ไอโกมันชอบเมื่อกี้ มันแซวอยู่เมื่อกี้
5,000 พอดีเป๊ะเลย
เออ ตอนนี้เนี่ยหน้าจอเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอเนี่ย
ครับ
6.51 นิ้ว
ครับ
ความละเอียด HD Plus นะครับ CPU เป็น Helio P35 ตัวที่หยิบมา RAM 3 ROM 32 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 10 วัตต์ ราคา 4999
ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัวต้นปี Y12 และ
อืม
Y13 นี่แหละ
ครับ
สเปคเนี่ยด้อยกว่า
ใช่
แต่คือเข้าใจว่าช่วงนี้พวกชิปมันขาดแคลน
เรียกว่าชิปหาย
พอทำราคามาได้แบบนี้เนี่ยสำหรับผมค่อนข้างโอเค
ครับ
หลายๆคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยตัวเก่ามันคุ้มกว่า แต่ตัวเก่ามันหาซื้อยากแล้ว ไม่รู้สิผมว่าใช้งานผมชอบนะ
ได้ความสดใหม่ด้วย
ใช่สดใหม่กริบเลยแล้วก็เหมือนพวกแบตพวกอะไรเงี้ยไม่อึดคือคุณภาพฮาร์ดแวร์ที่เขาให้มาเนี่ยเมื่อเทียบกับราคานะใช้ได้
ครับ ตัวถัดไปนะครับ vivo Y21
อ่ะเป็นยังไงบ้างตัวนี้สเปค
นะตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกันเลยกับตัวเมื่อกี้นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.51 นิ้ว ความละเอียดก็ HD Plus เหมือนกัน CPU ก็เหมือนกันเลยครับ Helio P สามารถต่างกันตรงที่เป็น RAM ROM นะครับตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้
RAM 4 ROM 64 แบตเตอรี่
ครับ
5,000 พร้อมด้วย fast charge 18 วัตต์ ในเรทราคา 5,699 บาท
แพงขึ้นมาหน่อย
แต่ว่าได้ ROM แรมเพิ่มขึ้น
ถ้าเกิดเรามีงบประมาณแล้วชอบ vivo ซื้อได้
ใช่ครับ
ครับซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณไม่ต้องเอาสเปคที่มันแรงมาก
ครับ
คุณเอาที่มันแบบมันซื้อง่ายมันซ่อมง่าย
อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าจะจัดจ้านในย่านนี้
ยังไง
vivo Y52 5G
เฮ้ย
ได้ 5G ด้วย
ได้โอ้โห vivo คุ้มสเปคซะงั้น เป็นยังไงบ้างสเปค
รุ่นนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วนะ หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.58 นิ้ว
ครับผม
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ความละเอียดเป็น Full HD Plus
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
ได้ Full แล้วนะ CPU นะครับ Dimensity 700 5G ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 4 ROM 128 นะครับแบตเตอรี่
โอ้โห
5,000 พร้อมด้วย Fast Charge 18 วัตต์ใน rate ราคา 6,590 ผมให้สูสีกันเลยกับ
โหดมากเลยนะ
Samsung
คุณได้ 5G ด้วย แต่ว่าราคานี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ราคาที่เขาเปิดตัว
ครับ
นะครับ เป็นราคาที่ลดแล้วในช่วงนี้ ราคานี้แบงค์ไปเจอมาที่ไหน
ใน Official Store ของเขาเลยครับ
ต้องรีบหน่อยราคานี้เพราะว่า CPU ตัวนี้สเปคแบบนี้เลยนะ อยู่ใน vivo ราคาหมื่นกว่าบาท นี่คุณได้ในราคาครึ่งหนึ่ง ผมแนะนำเลยว่าถ้ามีงบแล้วต้องการให้พ่อแม่ใช้ยาวๆ
ใช่
อันนี้ไม่ต้องซื้อฝากพ่อแม่ก็ได้ ซื้อใช้เองยังคุ้มเลย
ซื้อใช้เอง RV ได้ 60 แล้วนะ
นี่คือทั้งหมดของ vivo
ครับผม
ถ้าแนะนำให้ซื้อได้แล้วมีเงิน ผมจะแนะนำให้เอา Y525G จี๊จ๊าด
คุ้มจริง
น้ำตาแทบไหล
ใช่น้ำตาคาเบ้า
เขาไม่รักเราแล้วพี่เติ้ลสวัสดีครับ แบรนด์อะไรต่อไปครับแบงค์
เชียวมี่
เสี่ยวมี่ก็ไม่ได้มีแค่เสี่ยวมี่นะ
นะครับผม
มีพวก redmi poco
Redmi Poco ครับผม
ปนมานิดนึง
มามี Poco
คือต้องบอกก่อน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ส่งซ่อมยาก
อันดับที่ 2 ถ้าพ่อแม่คุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งเตือน
ครับ
ต้องติดต่อสื่อสารกับคนนู้นคนนี้บ่อยๆ แล้วก็แจ้งเตือนสำคัญมากๆ
ครับ
ผมจะไม่ค่อยแนะนำ
แต่ถ้าซื้อไปดูหนังดู YouTube ผมแนะนำ
อันนี้แล้วแต่การใช้งาน
<laughs> ตัวแรกเลยที่หยิบมา
ครับผม
redmi 10 ครับ ตัวนี้ติดทุกงาน
แต่ว่าหาซื้อยากหน่อย
แต่ตอนนี้ยังมีใน Official Store นะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้ว
ครับผม
คิดว่ารุ่นนี้คุ้ม รีบไปซื้อ ไม่งั้นผมซื้อก่อน
เป็นยังไงบ้างแบงค์สเปคเขา
ก็ตัวนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้ว แต่ว่าความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD นะครับ พร้อมกับ Refresh Rate 90 Hz
เอ้ย เอาเรื่อง
มาคุ้มแล้วนะ
เอาเรื่อง
CPU Helio G88 ตัวใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่หยิบมาเนี่ย
ล่าสุด
RAM 4 ROM 64 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย Fast Charge 18 วัตต์ ในเรทราคา 4,990 บาท
5,000 ทอน 1 บาทนะครับ
ถูกต้อง 10 บาท
เอาเรื่องนะตัวนี้เอาเรื่องนะ
โคตรดี
ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลยสายดูหนัง
ครับ
RV ก็โอเค
ใช่
Free Fire ก็โอเค
ครับ
พ่อแม่ใครคงไม่เล่นเกมหรอกเพียงแต่ว่าพอสเปคมันสูงแบบนี้เนี่ย เวลาเราแบบใช้งานที่มันแบบหนักๆ หรือว่าผ่านไปสักปี 2 ปีอะไรเงี้ย มันก็ยังพอลื่นอยู่บ้าง ถัดไปครับแบงค์
Poco M3 Pro 5G
ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเมื่อตอนกลางปีมั้ง เป็นไงบ้างแบงค์สเปคตัวนี้
หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วความละเอียดเป็น
อีกแล้ว
Full HD Plus นะครับ
โอ้ได้ Full HD ได้ Full HD
Refresh Rate เนี่ย 90 Hz
เฮ้ย
โอ้โห เหมือนกันเลย ตัว CPU เนี่ยเป็น Dimensity 700 5G นะครับตัวที่หยิบมา RAM 6 ROM 128 แบตเตอรี่
โหสเปคคุ้มว่ะ ครับ
5,000 พร้อมด้วย Fast Charge 18 วัตต์ ในเรทราคา 6,299 ตอนเปิดตัวเนี่ย 4,999 บาท แต่ขายดีเกินไง
ตอนนี้ก็เลย
6,200
คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อย่างที่บอก
ครับ
ชิปมันแพง
ใช่
นะครับสมาร์ทโฟนทุกแบรนด์
ครับ
ปรับราคาขึ้นหมดอย่างตอนนี้ 5,000 ตอนนี้เป็น 6,200 6,300
6,000 กว่าแล้วครับ ใช่
คุ้มไหมคุ้ม
ก็ยังคุ้มอยู่
ตัวนี้มันได้ 5G ด้วย
ครับ
นะครับได้เรื่องแบตอึดด้วย
ใช่
ได้ตัวหน้าจอที่เป็น 90 ด้วย
CPU แรงด้วย
เผื่อพ่อแม่คุณอยากจะใช้ Xiaomi เป็นคนที่ตามโลกอะไรเงี้ยก็ลองดูตรงนี้ไว้ก็ได้ถัดไปครับแบงค์
ใช่ Redmi Note 10 คุ้มอีกแล้ว
คุ้มตัวนี้คุ้มผมชอบ
ครับ หน้าจอ
แต่ว่าคนบ่นเยอะ
เอาหน้าจอเลยนะ หน้าจอเป็น Super AMOLED ครับ ขนาดหน้าจอ 6.43 นิ้ว ความละเอียดเป็น
ครับผม
Full HD Plus CPU เนี่ยเป็น Snapdragon 678 90 11 12 นะครับตัวที่หยิบมาเนี่ย
เดี๋ยว
RAM 6 ROM 128 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 33 วัตต์
อันนี้
สำหรับพ่อแม่สายรีบนะครับ
เผื่อแบบว่าเอ้ยพ่อแม่เราทำงานที่ต้องแข่งกับเวลาบ่อยๆหรือพ่อแม่เราเนี่ยมีอาการแบบว่าหลงหลงลืมๆบางทีก็ชาร์จบ้างไม่ได้ชาร์จบ้างหรือว่าบางคนแบงค์บ้านเนี่ยเปิดกิจการที่แบบทำกับข้าวขาย
ครับ
มี Grab มี Line Man มาส่งทั้งวัน
อืม
แล้วต้องติดต่อสื่อสารกับแอปอย่างนี้อยู่บ่อยๆก็เสียบชาร์จอย่างเงี้ยอุ่นใจกว่ามันเร็วอีกอย่างคือตัวเนี้ยมันได้จอ
ใช่
AMOLED ต้องบอกก่อนว่า Redmi เนี่ยคุ้มทุกรุ่นถ้าเป็นสเปคแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องกังวลคือ1ละ
ใช่
ROM
ครับ
ความเสถียร
ครับ
การแจ้งเตือน
ใช่
สารบริกูล
ศูนย์บริการ
ต่างจังหวัดอาจจะหายากนิดนึง
ใช่ครับ
ส่งเคลมกรุงเทพหลายวัน
ครับ
นะครับมันไม่เหมือนพวกแบรนด์ก่อนหน้านี้ที่เราเล่ามาแต่ว่าปัจจุบันนี้ดีกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วนะ
ใช่
ครับ
13 รุ่นแล้วที่พูดถึงนะครับ แล้วก็แบรนด์สุดท้ายที่กำลังจะพูดคือ oppo ไม่คิดว่าจะมี แต่ก็มีนะครับผม ก็หยิบมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับ oppo A16 ตอนนี้น่าจะเปิดตัวมาไม่นานมานี้เนาะ
สักพักแล้ว
หน้าจอนะครับเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอ 6.52 นิ้วความละเอียดเป็น
ครับผม
HD Plus CPU Helio G35 ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ครับผม ใช้กันเยอะ
<laughs> ใช่นะครับตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 4 ROM 64 แบตเตอรี่ 5,000 ไม่มี fast charge ใน rate ราคา 5,999 บาท
โอเค Oppo ก็ขึ้นชื่อเรื่องของการถ่ายรูปสนุก
ใช่
ถ่ายรูปสวย
ครับ
หาซื้อง่าย
ใช่
ศูนย์บริการเยอะ
เยอะมากตอนนี้
นะครับอันนี้คือจุดแข็งของเขาเลยผมเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ศูนย์บริการที่แบบผมประทับใจก็มีพวก Samsung vivo oppo 3 ยี่ห้อนี้เนี่ยถ้าเต็ม
vivo oppo
10 ผมให้ 10 ทุกยี่ห้อเลย
ไม่มีรุ่นไหนกินกันลงอ่ะ รุ่นสุดท้าย oppo A53
ครับผม
อาจจะเก่าไปหน่อยแต่อร่อยแน่นอน
ครับผม
นะครับหน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.5 นิ้วความละเอียดเป็น HD Plus นะครับ CPU Snapdragon 460 ตัวที่หยิบมา RAM 4 ROM 128 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย
โห
fast charge 18 วัตต์ ใน rate ราคา 6,499 บาท
โดยส่วนตัวผมค่อนข้าง happy ตรงที่ว่าเขาให้ storage มาเยอะ
ใช่
ให้ RAM มาเยอะ
ครับ
แล้วก็ CPU ที่เขาให้เนี่ยนะครับเป็น Snapdragon ตัวนี้มันเก่าแล้วก็จริงเว้ยแต่ว่าตามร้านตู้เนี่ยยังพอหาซื้อได้อยู่
ครับ
นะครับใครอยากจะแนะนำรุ่นไหนของ Oppo อีกก็คอมเมนต์เพิ่มมาได้อย่างที่เล่าไปคือ Oppo เนี่ยอุ่นใจ
ครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่แบบชัดเจนเลยคือใช้แล้วอุ่นใจ
ใช่
หาเคสหาฟิล์มง่าย
ครับสารบริกูล
นะครับ ศูนย์บริการเยอะ
ทั่วประเทศไทย
อย่าลืมนะครับจะซื้อมือถือให้กับคุณพ่อคุณแม่
อ่า
อันดับแรก
ครับ
ถามเขาก่อนว่าเขาชอบแบรนด์ไหน
อ่า <laughs> ใช่
ถามก่อนเลยอันดับที่2คือจอต้องใหญ่แบตต้องอึด
ครับ
คือเราพยายามคัดมาเพื่อ
ใช่
แบรนด์ที่แบบหาซื้อง่ายจริงๆ
ถูกต้อง
แถวบ้านเราหาเจออะไรเงี้ยเหมือนตลาดนัดต้นโพข้างบ้านกูเงี้ยอ่ะ
ครับผม ห้าแบรนด์เมื่อกี้หยิบมานี่คือหาง่ายหมดเลย
ใช่ถ้าอยากดูคลิปแนะนำเกมมือถือเล่นเกมงบ
5,000 บาท
ก็ไปดูได้ที่ช่องแบงค์
เกมจ๋าครับผม
ถ้าอยากดูงบ 10,000 บาท
ครับ
ก็สามารถมาดูได้ที่ช่อง
กูแซบครับผม
โอเคเลือกให้มันเหมาะกับการใช้งาน
ครับ
อยากดูเรทราคาเท่าไหร่อีก
คอมเมนต์ครับผม
ได้เดี๋ยวจัดให้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มา
ครับผม ครับ
วันนี้ลาไปก่อน Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year
Happy Christmas Day อะไรสักอย่างหนึ่งก็ขอให้ได้เมียใหม่ทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแบงค์ที่อวยพรกู
<laughs>